สวัสดีค่ะนะคะท่านผู้ชมนะคะแอดมินเอื้อยเขียวพารวยนะคะ วันนี้นะคะ ตามต่อแนวทางหวยลาวพัฒนาของเซียนใบ้นะคะงวดวันที่ 19 ตรงกับวันศุกร์นะคะเซียนใบ้จะให้เลขเด่นเลขวิ่งนะคะ ตัวไหน
ค่ะสวัสดีค่ะแล้วก็มาต่อกันนะคะหวยลาวเซียนใบ้นะคะ งวดที่ผ่านมานะคะท่านผู้ชมนะคะเซียนใบ้เพิ่นให้เด่นเก้าร่องหก เพิ่นเจาะ63เอ้ย60บ่เข่านะคะท่านผู้ชมเนาะเฉียดไปหนึ่งแต้มนะคะ ไปเขาตะเลขเด่นเนาะ เราก็มาดูกันต่องวดนะคะ ว่า เซียนใบ้ งวดนี้เพิ่นให้เด่นหานะคะ มีห้ามีเก้า 57นะคะ207 297 230 237นะคะ เหล็กเซียนใบมีแต่เฉียดนะคะผู้ชมเนาะก็เป็นกำลังใจให้เซียนคือเก่านะคะ แนวทางนะคะ 5937ค่ะ นะคะทบทวนตัวเลขนะคะเด่น5รอง9นะคะมี50นะคะ57 90นะคะ97 207 297 273นะคะแล้วก็2ตัวบนนะคะ5305และ03ชุด4ตัวนะคะ5937และ37นะคะ2ตัวล่างนะคะ93และ59นะคะนี่เป็นสูตรของเซียนใบ้นะคะท่านผู้ชมนะคะชื่นชอบก็ตามนะคะของเซียนใบ้ไม่ชอบเราก็ผ่านนะคะ แนวทางสูตรคำนวณหวยของ เซียนใบ้นะคะ ขอให้มีโชคมีลาภนะคะเฮงๆปังๆนะคะ พิจารณาเบื้องก่อนเด้อนะคะท่านผู้ชม ของเซียนใบ้นะคะ สวัสดีค่ะนะคะ